สวัสดีเจ้า ยายดาวจะพามาแกงแคใส่กระดูกหมูอ่อนเนาะ มีเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดลม เห็ดลมแห้งเนาะเอาแจ่น้ำแล้วก็หั่นให้ย่อยๆเจ้า เนี่ยหั่นเรียบร้อยละล้างสะอาดเนาะ แล้วก็มีผักชะอมใส่เป็นมัดก็มี เด็ดย่อยก็มีเจ้า แล้วก็มีจะข่านพริกแกง กระดูกหมูอ่อน เห็ดหูหนูถั่วแล้วก็เห็ดเบาะเนาะใส่เห็ดสามชนิดเจ้า แกงใส่ปลาร้าใส่กระดูกหมูเนาะแกงแบบบ้านๆไปเจ้าไปทำกันเนาะ น้ำหม้อแกงเดือดแล้วเจ้าเอากระดูกหมูลงต้มเลยเนาะ ใจกระดูกหมูอ่อนเจ้า ทีนี้ก็อันนี้เห็ดลมแห้ง ต้มกับกระดูกหมูได้เลยเจ้าเพราะมันเหนียวต้มให้มันเปื่อยๆเจ้า เปื่อยหมอกงดแงดงดแงดนะต้มมันมันมันก็ถึงเปื่อยแล้วเจ้าต้มเลย ต้มกับกระดูกหมูนะ ผักอย่างอื่นใส่ทีหลังเจ้า เอาพริกใส่เลยเจ้า น้ำแห้งไปละข้างแล้วเนี่ยป้าดาวเอาน้ำเติม <laughs> ต้มเห็ดไปเปื่อยเจ้าเพิ่มเป็นเห็ดอันแห้งเห็ดกระด้างเนาะ ต้มเห็ดไปเปื่อยเจ้า อันนี้จะข่านเนาะเอาใส่เลย น้ำปลาร้าเจ้า ทีนี้ก็เอาเห็ดสดใส่เลยเนาะ เห็ดเบาะเจ้า แล้วก็ถั่วเนาะ ถั่วแล้วก็เห็ดหูหนู ก่อนจะผักเรานี่ใส่ก็เอาเห็ด นั่นแหละ เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดลมแห้งแกงก่อนเจ้าเพราะมันเหนียวเนาะ ยังหมดเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะรอพักอยู่เนาะแกงเห็ดนี่สักกำก่อนเจ้าถึงจะเอาผักเขาใส่เนาะ ใจเย็นๆเจ้าไม่ต้องไปใจห้อนเจ้า จะถ้าไผ่เคี่ยวดีก็ใส่รวมกันได้เจ้า แต่จะได้เห็ดกระด้างนี่ต้องต้องแกงมันเปื่อยๆนะมันจะได้อร่อย <coughs> น้ำมาเยอะนะเจ้า แกงนี่กำเดียวเขาปดไป เวลามันเขาปิดไฟอะเจ้า น้ำจะแห้งวับๆเลย มาเนอะเจ้ามากินแกงผักรวม ใส่เห็ดลมแห้ง ใส่เห็ดเบาะ เห็ดหูหนู ใส่ถั่ว ใส่กระดูกหมูอ่อนเจ้า ใส่จะข่านเจ้า โอ้ จะข่านนี่ก็เอามาจากเมืองไทยนั่นเจ้า อ่า ทีนี้ก็ผักชะอมเจ้า อืม ขออนุญาตใจมือเนาะ เนี่ยเจ้า หน้ามันจะเยอะไปที่ไหนฮั่น <laughs> ดีมดีกับน้ำจะแห้งไปก่อนนี่ค่ะ ขอตักแกงเอาสักถ้วยนะเจ้า น้ำแห้งวาบๆนี่ นี่เจ้าเหมาะ จะไปใจห่อนเจ้า เอาของเหนียวเหนียวแกงก่อนเจ้า เหมาะน่ากินอีกอะ ใส่ผงชูรสตอนนี้เลยเจ้า เห็ดลมแห้งนี่หั่นแจ่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็ล้างสะอาดเจ้าหั่น หั่นย่อยๆเจ้า ถ้ามีเวลาก็แกงเมินๆเจ้า มันจะมันจะอ่อนเจ้า <coughs> มันจะมาเหนียวอย่างนี้ เจ้าเหล่งมาหน้าหม้อแกงไป หม้ออีกอะ นี่ละเจ้าบ่ต้องกลัวหน้ามันจะเยอะเจ้า ตักแกงสองถ้วยนี่โอ้น้ำแห้งหมดเลยเจ้า อืม เหมาะ เนี่ย ถ้วยแรกนี่นะเจ้าผักชะอมเนี่ยเจ้าหมดก่อนเลย แต่ป้าดาวใส่เด็ดตัวเนาะ ป้าดาวชอบกินผักชะอมเจ้า แล้วเข้าห้องน้ำมันมาเหม็นใกล้นะประเทศญี่ปุ่นเป็นมียาขายเจ้า เวลาเขากินกับข้าว ผักที่มีกินนี่นะเขากินยาเข้าไปสองเม็ด ยานี่ประเทศญี่ปุ่นนี่เปิ่นจะเอาใส่กับข้าวให้หมู ยาคนเนี่ยนะ เปิ่นเลี้ยงหมูประประชาชนเจ้าบ้าน ประเทศญี่ปุ่นขี้ออกมามันจะเหม็นเจ้า เพราะเปิ่นเอายาให้กินเนาะ นี่อู้เป็นความจริงเลยนะ กินแล้วก็กินยาสองเม็ดเจ้า เข้าห้องน้ำจะมีกินเลยเจ้า บ้านเขาอาจจะมีขายอยู่ เอาลูกโดดใส่สัก สามสี่เม็ดเนาะ ใส่ไปหั่นนะเจ้าแกงนี่ก็เผ็ด เผ็ดขนาดเลยแกงอีกอะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงผักรวม หรือว่าแกงแค ใส่กระดูกหมูอ่อน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ